สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิว วัชพืชในสวนหรือว่าบางคนเขาทานนะคะ หมายถึงว่าคนไทยบางคนที่อยู่ต่างแดนนะคะ เขาทานนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ผักฟันสิงโตนะคะ ดอกเขากำลังจะออกค่ะตรงนี้นะคะ เยอะมาก ผักฟันสิงโต อันนี้ตำแยแมวนะคะ อย่าโดนใช่ไหมคะ คันเชีย เนี่ยค่ะ คันมาก อันนี้คือผักฟันสิงโตนะคะ พวกที่เป็นใบแฉกๆอะค่ะ นะคะ ตรงนี้คือพวกดอก เดซี่นะคะ เดซี่สีขาว หิมะเพิ่งละลายอะค่ะ มันเลย ค่อนข้างจะหงอยเหงา นะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ เดซี่เยอะมาก เดซี่ต่างๆ สีต่างๆ เยอะมากเลยค่ะ เดซี่นะคะ นี่ก็เดซี่ เดซี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะมี สีชมพู สีขาว เกสรก็จะสีเหลืองนะคะ อันที่สีชมพูนี่ก็เกสรของเขาจะ เหลืองส้มๆ นี่ตรงนี้หลากสีค่ะ ตรงนี้หลากสีเลย นี่สวยค่ะ อันนี้คือเดซี่นะคะ นี่ก็เดซี่ นี่ค่ะ เดซี่เขาจะสวยมาก หอมอ่อนๆเนาะ ตรงนี้จะเป็นดงเดซี่เลยค่ะ ตรงนี้ นะคะ นี่สีชมพู ชมพูนี้นะคะ แบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ เขากำลังแบบ นี่ นะคะ ชมพู อันนี้คือเดซี่นะคะ หอม นะคะ หอมอ่อนๆสวยมาก ส่วนสีเหลืองตัวนี้นะคะ คือ ฟันสิงโตนะคะ ดอกฟันสิงโตทานได้นะคะ ตัวนี้ เขาว่าทานได้ทั้งรากทั้งใบทั้งดอกได้หมดเลย ชงกินเหมือนน้ำชาก็ได้นะคะ ส่วนใบต้มจะออกมีรสชาติขมๆ ต้มแทนขี้เหล็กอะค่ะ นะคะ เขาจะมียางนิดๆ ขมนิดๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ส่วนพวกนี้คือเดซี่ค่ะ เดซี่สวยค่ะ This is daisy flowers.
มาถึงตรงนี้จ้า ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยฟันสิงโตนะคะ แล้วก็ตัวนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้นะ เขาบอกว่าเป็นใบผักติ้วฝรั่งนะคะ อ่านใน Google แล้วมันเป็นตระกูลคอสนะคะ ผักคอสที่ใส่สลัดนะคะ รสชาติเปรี้ยวๆ อันนี้เราลองทานดูแล้วทานได้อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆสำหรับใครที่ชอบลดความอ้วนนะ นี่ค่ะ นี่ดอกของเขานะคะ ตัวนี้คือดอกของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะดอกสวย ดอกสีส้มๆ สวยค่ะ ดอกนี้นะ เยอะค่ะ ตรงนี้เยอะมากเลย ฟันสิงโตเยอะมาก แล้วก็ผักติ้วฝรั่งก็เยอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ผักติ้วฝรั่งเยอะ เป็นดงเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่ค่อยทานนะคะ เขาจะไม่ทานเลยอะค่ะ พวกนี้ฟันสิงโตเยอะค่ะ มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ส่วนตัวคิดว่าเป็นผักน้ำบ้านเราเคยเห็นนะคะ ถ้าใครอยู่บ้านนอกน่าจะเคยเห็นดอกสีเหลืองผักน้ำ แต่ตรงนี้ที่เขาเกิดเพราะมันชื้นมากค่ะ หิมะเพิ่งละลายนะคะ มันก็เลยเกิด แต่อ่านใน Google เขาบอกว่าเป็นขิงป่านะคะ รากของเขาจะเหมือนขิงเลยค่ะ รากของเขานะคะ จะเหมือนขิงมาก ส่วนตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นวัชพืช ตัวนี้ก็เป็นผักดอกเขาสีเหลืองนะคะ ตัวนี้สีเหลือง ตัวนี้เยอะมากเลยค่ะ ผักน้ำเนี่ยนะคะ ส่วนสีม่วงนี้ Violet นะคะ Violet ตัวนี้จะ Violet ที่แปลว่าสีม่วงอะค่ะ บางที่เขาจะเรียกว่า Sweet Violet มีกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมอ่อนๆ ปนกันเลยค่ะ และ